สวัสดีท่านผู้ชมช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องของเราก็มีคลิปสั้นๆคั่นเวลาก่อนที่การแข่งขัน VNL สนามที่ 3 จะเริ่มขึ้นนะครับ นั่นก็คือคลิปการไลฟ์คุยกันของบิชเตียนหรือที่ชาวไทยรู้จักกันในชื่อบิดตู้เย็นที่มีสาวสวยฟาร์มเฮียนนั่งอยู่ข้างๆโดยคาดว่าทั้งคู่กำลังนั่งคุยกับลำอัวนั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหากท่านผู้ชมท่านใดเคยสงสัยว่าบิชเตียนเขาเคยยิ้มบ้างหรือไม่คำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วครับ ก่อนจะไปฟังคอมเมนต์สั้นๆที่มีต่อคลิปนี้นะครับเราไปฟังเสียงบิชเตียนกันสักนิดนะครับ
Tiết lộ người yêu chú anh à?
Có biết đâu mà tiết lộ.
Cái gì người yêu chú anh là cái anh mét 85 á.
Người yêu chị anh là cái anh mét 85 mà. Ủa vậy hả?
Hên quá mình mét 88 mà không phải mét 85. <laughs>
ครับหลังจากฟังเสียงของบิชเตียนไปแล้วนะครับเราไปฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันบ้างนะครับว่าเขามีทัศนะต่อคลิปนี้กันเช่นไรเป็นคอมเมนต์สั้นๆนะครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่าโอ้พระเจ้าเสียงเตียนเหมือนเสียงผู้ชาย แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็ได้เข้ามากล่าวแก้ให้ว่า เสียงผู้ชายคือโทนเสียงมาตรฐานของสาวเวียดนาม ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับก็ได้เข้ามากล่าวสั้นๆว่าบิชเตียนก็ตลกดีนะ ซึ่งก็มีอีกคนนะครับเข้ามาเสริมว่าบิชเตียนน่ารักมาก ส่วนความคิดเห็นนี้นะครับมากล่าวไปถึงสาวข้างกายบิชเตียนว่า พี่เฮียนสวยจริงๆและอีกคนนะครับก็ได้เข้ามาเสริมว่ารักสองคนนี้มาก ส่วนความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้เข้ามากล่าวพร้อมอีโมจิหัวเราะว่า นี่คือการเปิดตัวครั้งใหญ่เลยใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ที่ว่าการเปิดตัวเนี่ยนะครับก็คือเปิดตัวแฟนสาวของบิชเตียนหรือแฟนของลำวานกันแน่นะครับ แฟนๆชาวไทยท่านใดทราบแจ้งแอดได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ส่วนความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มากล่าวไปถึงลักษณะของบิชเตียนที่เขามองว่าเปลี่ยนไปว่า ได้ยินมาว่าเธอฉีดฮอร์โมนเพศชาย เมื่อก่อนเธอผอมแขนเพรียวและยังมีใบหน้าที่ดูเป็นผู้หญิงมาก ซึ่งตรงนี้นะครับแอดก็ไม่ confirm นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าชาวเวียดนามบางคนเนี่ยก็บอกว่าไปฉีดฮอร์โมนเพศหญิงมาบ้างเพศชายมาบ้าง บางคนก็บอกว่าไซนัสอักเสบก็เลยเสียงเหมือนผู้ชายบ้างไอ้แม่ย้อยช่างหัวมาละ ส่วนความเห็นสุดท้ายในคลิปนี้นะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า เฮ้ยมีใครคิดบ้างไหมว่าปากของบิชเตียนคล้ายจงฮั่นเหลียงของจีน ครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นทั้งหมดในคลิปสั้นๆนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกจากการดูคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนหากมีความผิดพลาดณตรงจุดใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ